เราไล้วเอื่อดอกเวดมดก่อนมาเลยกว่าอีตาโกโซตีรพากลีกว่าเราเพื่อที่จะหัวใหญ่ยังที่เทวีดาตากโซและแมนจีออนไลน์อตาโกโซลค่ะเอาไว้กลัวเทวีดาคู่ต่อเทวีดาเมนออนไลน์อ่านกวาดสแกมเมอร์ในคิกคีพาร์กหมดแล้วเอาไว้เนี่ไม่เวลดาตากโซคู่ต่อเตเวีดาไม่ออนไลน์เทวีดาจีใจเตเวีตาเคว็ดลกเคล็ดปลอกวีวีดาสแกมเมอร์อัตาหลบเลอคิกคีพาร์กนี้เลอจอดี นักสอกุลลอน่าเพลดิ72 33ตอคิโคคิชีเยเหมคึลออ่าเซนารี่เยชิคูบณีเพมหาตรงนี้นี่ลอเอาไว้นี่ไม่เอาไลท์เนาะอภิชาตได้คอนเฟิร์มไว้ได้ลิเนาะคลิปภาพอัตราลอนในเบรคตกลงมาเดี๋ยวตั้งสอคู่ต่อพลันเนี่ยเอาไว้เตไว้ได้หรือไม่เอาไลอ่ะถ้าสิตั้งตุดดีอีนี่เอาไว้เตไว้ได้หรือ อาเวนเลเวด้าเลย,เย,ยกันยอโกหนอเพยอปูกุ่เอาไว้คอนเฟิร์มไม่ได้เต่วสเกมเมอร์อตาลองลอเลยอ,าาเอ,อ,อ,อูไ้ได้เลยขีดผ้าคนี้บาตรเครดิตทุกบลอกุยออลีบาตรนาคารแตเไม่ด้าเลยไม่ไม่เลยตาลองแล้วกูเอากันแล้วบุเพนนี่ตีนผ้าเดียไม่สวยกูโกไม่เลยไท่ช้างที่ผ้าไม่เลยนี่ไม่อะไรแต่เยี่ยวเท่าเว่ได้บัตน,นี่อ๋อ ตางซอพวยเวซูเมญาเตเวดามีอะไรอะตาปะฟลาดบลใหญ่นี่เดปาฟลาเวดาเพลาโทติเชเยตเนาะลาตาฮาเดนี่เพติเชเยตซีเตอร์คิงโซคิชิเยนี่มีอะไรเนาะดิอเวเวดาเอ่อก็บิยอเนาะคนดูกระเตอร์ตัวใหญ่เนาะเมซิโกเวดาเอ่อ SSPC อะปาเปโลซิโนอเวกระตุลาตาดบลใหญ่นี่เดเพอเวเวดาหรือวิภาอ่ะเนาะก็ยอโก อาเซอร์เบคาอาเวตเดเวตาควีตสุควีปลอกวีเวด้าอ่ากระรูอวิทเอาไปก่อเลยคีคีภาคอัตลอยนี้ตาควีตสุควีปลอกวีเวดาวิลีอาโคเดล็อกใคล้ในเดลเลยคีคีภาคอปูนี้ตาลีออนลอออดเลออนไลน์อปุ่นเลยไปได้เลยคอเซนเตอร์ที่ภาคนี้ตัวอู้ตีหรือปะเวดาเลยอยู่โกลเดเวดาอ่าโดยภายในเขตคีคีปาร์คขณะนี้ ไม่มีกลุ่มอาชญากรรมช่อโกองทางออนไลน์หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลงเหลืออยู่เนาะเอาไว้เนี่ยไม่ออนไลน์นอกจากดาวเวดาปลาเวได้จีจันนี่หรอกวิดีอนี่เด้อเจ๊เวเพย์ไม่ออนไรกระตูเรอถ้าใครวในเด้อกว่าเลอเกเวได้กันยอกโกเองอ่ากูอันนาที่าผาตนนอคือดอดูตววอลอ่คุณนะแล้วบ้านตาคือเธอร่นี่เดอเลยชื่อหนอกันหน้าซิโกเวดา่าไม่ออนไลน์อ่ะคิวการโกดับบลอนยัยซิโกนี่อ๋อ ตั้งซอดนี้กวยกระโดดไปได้สุเมญ่าเตเวียร์คีคีพังนี่เดอเอาเวออู้ไปได้เลยรามตีเอาเวเลกัลลีทิตกะปาอู้ตะคอดรุว่าโลตาดอยอยู่อัศวบ้านแม่กูใหม่ท่าสูงตำบลแม่กูอำเภอแม่สอดจังหวัดตาเตเวีได้ต้านล่อเวนี่เด้ออ่าไม่เวีได้ BGF ีอ่าคู่อันนะเนาะแต่กุยเราได้เลยอยู่โปรเจกต์เวียได้แหล่งแสกเมอร์ที่มีในทหารระดับสูง ของกองกําลังพิทักษ์ชายแดน BGF รัฐกะเรียงและในทหารกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเรียง KNLA บางรายได้รับผลประโยชน์จากพวกจินเทา,นาเลอเตเวดไดตั้งรอดต่อ,อยนีเนอบอาคูอันนาดอก k อ l a ออาคูน้าบัตรดนนูดุน่ป้าเวด้า ตับลู่ตับคู่เล็บตบรู้และอะหม่ามุกลูไวกกว่าตะกะโชบาติฏฐะภายนี่หรอเอาไว้นี่ตะกะโชบกวยไว้ได้จริงๆนี่เนาะวีพลานิเดเตเวดาตําอ่าตํามีเงินตะลางค์ตะกะโชบ เออบ้านตาปลาลอเวดาเลมมีออนไลน์ตาซิตากระตู่ลาตาเลเวดาลกยอกอเตเนี่ยอีนี่คอมยอเพลาทอดฉีเยตอนี่บ่อติวเวดาลาซิตากระตู่พาทอพายูแอกล้านี่อเวดาเหยอทอเวดาสแกมเมอร์เลออู้บุบุลกวอเอนี่ติละพานี่บาหนอไม่อเวกมากกี่ไว้ได้จะจาเลขนี่หอเออลกวอเลอบูเพนี่เดอุดีตบตอเนี่ย นอเทเวดาก็ใครขอหนีเลยที่เชียวก็เชิญเลยอยู่ดอปยอก็เชิญแต่สแกมเมอร์โอ้ดูโรเวดาฝากตาลอตะบลูตเลยอาฮาลีออลลอดิเวดาตาที่5ดิอามิเวนอสุยโกโกเวฟอตายละใครนี่โอเวดาก็รู้ว่าเราตายดอมเมซดอมเมรมาตาเปอูอิบลอนิเดเทเวดาลอตอนี้นอมีเวดาอ่าติโคชิดูนออตาอีเคยกว่าเคยอลอ วิบ้านนี่เดี๋ล่า,งงา,ากตัตะอเทวีได้ไถ่ฉางตะตะตอเนี่อ,อู้ไ้ได้เลยพบพระแต่คนรูว่าเราแต่เราผูพระตะกบาดถ้าถ้าจะต่ออีกเทวีอู้ไว้ได้เลยอ่าดีคีวีอันใต้อีกเทวีกว่าเทวอีอพาราเนี่ยนะเวีไว้ได้เลยอยู่กรอบอเนาะเข่อกอเอาเว้ตูบชมอลละเอะเตอเตอสอ่าควบอัน,นาเลยกันยอโกบูเกวีไว้ได้ที่ใจเตเวีาตามแนวชายแดยนรัสเซีย มีเลนสแกมเมอร์อีกหลายแห่งที่ยังคงปฏิบัติการหลอกลวงประชาชนอยู่เช่นในเมืองใหม่ชวยกกูตรงข้ามอำเภอแม่สอดและแม่ระมาดที่มีกองกำลังพิทักษ์ชายแดนภายใต้การน,นำของอานายพลโซชิตูเป็นผู้รับผลประโยชน์และโครงการไท่ฉา,างตรงข้ามกับอำเภอพุพระที่มีกองกำลังเกรียีพุทธ D k b a ได้รับผลประโยชน์เนาะกวยาได้ใจนี้ละียดใจนี้หรอ we bladed that they that le tao khu pu phe la tho di chi yet ton ni la me on lai at ta chi tao tu a thi a moak la ni a wen le yeo no weda kaludu kwa sotasu ku wen la o lokanyo kop pu ditapha te we kwa ti thapai ni me kwa la amma ti ta ta le kho le tho 阿哥達羅尼的 कन्या 個古的帶了套了套5บาท的位的卡里吧他穆他苦的5個吧可不了烏朵果สู่他สู่的的派一定哦啊他阿維達阿給都到了快哦阿巴帝威達達自在的位我們老了阿威達自在的衣苦都果สู่他สู่的的派他護他的的的諾去到那他可他看了都的派 เลเปนตุกะเลนนุลอมาเลทโทเลทโพเวดากะญอกอยนี่เลเวดาตะตรีวางลอชอตะตาชูครีเวกลูหนอดอตะกุบะกุซีอเวกลูติตะภาคเลกะญอโกปูนี่เทวดาเลตาโอสุครีดอตะกุบะกุซีสิตะภาคนี่นะเลทอเลทอเทนนี่เตบาบอเฮดมาคอมลุอูดอกบาสุตาชูกุเวติตะภาคอีมาติตาตะนี่หนอ we plan in away take the we da a chao the tan so quyền đối với đại thị cha y uh premium line we have lò u phụ we da ha we da lơ pha a we uh pela tho bot chi ye to ni da we le đư lò quá chi của we da ta cụ thổ we à tan lốc we lốc của we da mình lơ suy c bình là ô we da lơ vi pha a apu si co ni lò อ่ามีปาติทะไวยาเลดปิเพลเลดมากิสะจิจันเลดนี่หมอไม่มีเลิศจะชี้เยาะหมูคื้อหล่อตะกะป่าพอนี่เด้อตากะซอกล้วยกี่ไว้ได้เลยไม่อาลัยหาท่อไว้ได้เลยพระอ่ะเลดไวยาสุมรเมียเนาะมรเมียนี่เด้อเตมไวยามีไวยาตะเลาะก็อวิคูเอ่ออุไวยาเลดตาเชลัดตะกะป่าจอจูไวยาเยชิคุกิโลเนาะดอ อ่าพระอ่านได้ชมว่าเนาะเว็บล็อกนี่เดเตดาหรือฮาโลโคนี่เดไม่ออนไลน์และหากว่าโกเดวัยดากว่าชาตาเนาะลึกละลึกเลกปะและน้องชาตาเวนี่อ๋อเอ่อปัจจุบันเริ่มมีออนไลน์ดอกกว่าที่25กุเวดาเทคผู้ตึกาตึกาตึกาคือเนาะและกว่าวัยดาเอ่อกว่าชาตาเอ่อหรืออุดกว่าวัยดากว่ามึงหรือมึงเพื่อราชาตากิจภาพนี่อ๋อ ถ้าเว้นนเดือนตานัาวมือบาเดนบาตูลลุน้องนักก่ามือเดื่นบาสตูลลุรองม่อร้อี่นดาวเว้กุยกันโดว้ได้ติใจแต่เว้ตาเริ่มมอมเอาว้ใเดิม่ว้ได้ไปโยอ์สืกเรยผ่านดูโอ้สู้รอเว้ได้อักระดอมเมิโกเว้ได้สึกอกนเลยจะ่อเลยเชื่อขอเว้ได้อัศรุซีาพานี่อาอาววอเลยแฮมบันนีกุยเวได้อาเซียนไฮวีอัคเลเลยเอาอุเว้ได้เลิกกกริตอเวด้เปสิขารอโตหนี่หออ เออเอากูแต่ตอนนี้เดี๋ยวมานี่ไว้หน้าเพลาเอ่อเซทเชมเบอร์เพอปุกวิกเนาะเพลาสะท้อเพอปุกวิกนี่เนาะเตเวดาเลยสื่อกันเลยเพอุลมมองลงเหมือนอีกเนาะเราไม่ป่วนเลยหูไว้ได้สกัวกว้างนี่เดมานิกิวดาอาเซียนไฮเวย์อเกลตะกุเนาะสะท้อเพโปกริกเลตติเวดาเพที่กาดรอตอนี่หรอสะท้อเลยที่กาดรอตอเฮตึดากิเลรามตินี่ดื้อมาเวดาตนนี่ดิบะเนาะ ตั้งซ้อนในกุยกัลโดเวด้าซูเมนยาเตจเตเวด้าเลอ่า PDF หรือ,อกองกำลังติดอาวุธของรัฐบาลเงาใน NUG อ่าเตเวด้าเลอ,อ่า PDF อัดสื่และโอเวด้าลน NUG อัตตาอิทเวกว่าทเวพัลล่าเนี่ยอัตตาเวลพ่อรเาาราไม่ได้อัตตาจูดดอกระยอนตั้ทุกเหล็กถึงมือโตปีข่าวเวด้าอาเซียนไฮวีอักเลเนอะตะบ้าอ่าเตฮิเวด้ากาทราท,ท,าที่พ่อจิ้นจิ้นรอฐบานนี่เลอะ อปูกีคีนี่ลีเนาะนวเบอร์คิกะโทคิชิเยะลุยเซอคิกโทคิชิดะลีอโคตะโดนี่เดอร์เทวดาคัพโลเอเวอร์พีดีเอฟด่กันยอดทั้งุกเพื่อมุโดปิงาเวด้าเคลต์ตับโลยัยเนี่ยเดอบ้านดูบ้านอีเวด้ามุโดเวกว่าเนาะเลนตาชเกอร์ทชกอราเวด้าตาโฟตัลีที่สภาเลยอยู่โก้กันเลนนิวกว่าเวด้าแล้วกันยอดโก้ถึงป่าดูดมือมือเนาะ เตเวดาเพราะถนนสายนี้เป็นเส้นทางหลักในการขนสินค้าของไทยจากด่านเมวดีเข้าไปยังกรุงย่างกุ้งเนาะบ้ามึงกูแต่ละเตเวดาเคลนโบนีิด,ดาเมวีดาเคลเลเมออร์โดนิดาเมวีดาซุยกลอันดุก,กเตรอเร,ขขอร์ตัมโบเลยเชอร์คอเวดาตาปอตาลอริโยโกเลเวดาสูเวเดกู้นี่ยหอนหอเอ่อแต่ไม่บ้ากว้างด่งดาเอาหลอกกุ้ันนี้มเมกเลนโบลาอับบุกเตอร์สิโก รอเลือกกันเลยไปได้สุวินผู้เนี่ยเอาบูตาเตอเลยเอ่อข้อก็ไปได้เลยแม่สออีหลอมันไม่ได้เลยซีโคตัวป่านนี่อยู่กว่านั้นเลยสิงคอเนี่ยว่าเกทอกันตากิหนอพาทอในเมื่อเราใต้ฉี่เลยตัวป่านนี่ดเออหนอโอ้เราบ่ขอจ่อรอดตาบ่ตาเลยเลยโลกติเลยใต้ฉี่เลยตาบุกิบูก็บ่วีบลอนในอุลเราใต้ฉี่เลยลกคู่กับลกดักดอกลุกติเวรกูแคลทอ นอตะปูท่อตะปลาท่ออากูตันตอนนี้เดิมอาตาบุกเกเต๋อไว้ได้เกลนอเพมไม่สอหลอกอากูดาันเลยปีกานตาบลอดได้ด่านอก็เหนี่อยกว่าลามาเรยมาการทุกที่เนื่อเกลเซอร์คือเกลกสโตร์หนอหากคือเกล้กสโตร์หลอกเกลล้อลีเดสาทออ่อท่อเวลเลกีไว้ได้ตาไม่หนาเกล้ได้กินากูเดิมอาต้าในเดิเล็ดะอ่ากันยุกันยีนอตบดีจะชว์ลักเกชบะจิตใจนี่หม โอเคเอาวินเนอร์เมย์วิน่ดาดอกซอเลิร์นแมเนจออนไลน์กว่าเราครับวิน่าเพรม,มาหาตน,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 นี่เนาะฮีเนนดอเฮกเตอร์ตะบูตกอธิษฐานอ่าจริงๆอีกหรอครับหรือ